สวัสดีครับทุกคนผมแต้มนะครับผมเดี๋ยววันนี้แต้มจะมาถอนเงินให้ดูนะครับจากการทำแอป ดรอปริชนะว่าจะเข้าจริงไหมจะได้จริงไหมนะครับหน้าตาแอปก็เป็นประมาณนี้นะทุกคนนะครับนี่เวลา5โมงเย็นนะครับรายได้ในวันนี้อยู่ที่ 9,900 บาทแล้วครับเพื่อนๆโอเคนะครับนี่ก็คือรายได้รวมเดือนนี้นะครับวันที่ 29 นะ 260,000 นะครับเราคลิกไปที่คำว่า cash เลยนะครับ รอสักครู่นะเพื่อนๆ แล้วก็กดไปที่ถอนเงินนะครับยอดที่สามารถถอนได้จะเป็นยอดนี้นะ 300,000 กว่าบาทแล้วก็ที่ดำเนินการรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสลิปอีกนะครับเสร็จก็จะโยกมาให้เราอีก 170,000นะครับกดไปที่ถอนเงินกันเลยแล้วก็ผูกเลขบัญชีธนาคารไว้เรียบร้อยใส่เงินที่ต้องการถอนได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะถอนให้ดู 2,000 บาทนะยอดที่เข้าจะเป็นยอดนี้นะครับ1,905 บาทนะครับกดไปที่ถอนเงินเลยนะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าจะเข้ามาจริงหรือเปล่าร้องขอสำเร็จนะครับทุกคน โอเคนะครับ รอสักครู่ ให้ดูกันสดๆไปเลยนะครับเพื่อนๆ นี่หน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผลิตภัณฑ์ในแอปของเราก็ตอนนี้มีประมาณ 30-40 แบรนด์นะครับเป็นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพความสวยความงามเครื่องสำอางเรียบร้อยนี่นะครับทุกคนเข้ามาแล้วเห็นไหมครับแบบเรียลไทม์รอไม่ถึง1นาทีเลยด้วยซ้ำนะตื่นเต้นมากๆนี่เป็นระบบการถอนเงินแบบใหม่ของแอป ดรอปริชนะครับถอนปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะครับไม่ต้องรอนานดังนั้นเราทำ ดรอปริชคุณจะมีเงินใช้แบบเรียลไทม์โอเคไหมครับไม่ต้องกลัวว่าจะชนเดือนหรือเปล่าจะสิ้นเดือนหรือเปล่าโอเคไหมครับทุกคนถอนให้ดูกันสดๆเลยเมื่อกี้เด้งเข้ามาอีกแล้วข้อความเห็นไหมครับ